จู้จับออก <laughs> เมื่อนี้คือจับออกลูก ว่านี่คือชื่นใจ
มันยัง มันยังจึกอยู่มันสิว่าแม่นอีหยังนี่
มันสิว่าแม่นหยัง <laughs> มันอยาก
บอ ไปคำบอน
เอาอีหยังอีก
ว่าเอาหยัง
หยุดลูก
เรื่องมานอนไผมันเด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อ้ำมัมไทยเบนให้ใช้ปานก่อน เบิ้งมึงบ้านนี้มักเบิดใจ
สิเอาอีหยังยากมอนหน่วยหนึ่งแล้วก็ได้
อืม
ผู้ใดน้อยน่ะสะอาดคันมาสิเอากับพื้นเดียวบ่เอากับปูเต็นนอนเต็นหันไปแล้วก็แล้ว
อยู่ อยู่สายป่านใจแวงงามงาม <laughs> นี่แว่นนี่ก็มีอันนั้นเนาะ FC ให้มาแถม
บ่เนาะ
เราให้เราว่าเราติดตามส่องอยู่
เออ
จูอยู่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 เห็นเมใช้ป่านที่ซื้อเราก็เลยให้ซะ เดี๋ยว เดี๋ยว สบายดีค่ะสบายดีนะลูก
เออสบายดีแน่น่ะ
สวัสดีค่ะ FC สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะพ่อแม่ป้าลุง เอา
<laughs> สื่น
มึงว่านี่ใส่แว่นนี่ ใส่แว่นนี่ บ่ติ้งอยู่พี่น้องมันนี่ดึงออกหน่อยหนึง
<laughs> มันพังมันจึงมันสิว่าเป็นอีหยังมันสิว่า
เชื่อ
จะสิเป็นคนหญิงบ่ลูกวะ เป็นคนหญิง
เสือกับเสืออันนั้นพ่อลุงฟังไทย
โอ้ยแล้วใจแว่นจะมาเหาะเอาบ่ซั่น
มึงเห็นหุ่งอยู่หัวเนาะ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งใจปานเห็นหยังพวกอ้าใจปานเห็นหยังพวกนี่เบิ่งใจปานแน่ๆนั่นน่ะสบายดี
บน สงสัย เงียบแน่ลูกเงียบใส่กล่องแน่ลูกเงียบเบิ้ง
FC เบิดทุกคนเด้อ
แม่พี่บ่า แต่งตัวให้ใจป่านพี่น้อง ว้ายโบผมก็ซื้อมาใหม่แล้วก็แว่นเนาะ ซื้ออยู่หัน
ย่านตื่นในการแต่งตัวบ่จักไข่เด้อพี่น้อง
ใส่ป่านไข่เบิ่งคืนนี่
ไข่บาท คืนบ้านนี่สองคืนแล้วพัดแต่ซื้ออันโบผมมาให้
สองคืนนะ
ตื่นของเพชร
มันตื่นของเพจสงสัยเพจให้แย่แย่งได้
อยากกินนมได้ได้นี่
ตื่นเพจอ้าวจะอยากบ่ลูกอ่ะจับอ่ะ โอ้ โอ้
แม่ป้อนข้าวแล้วลูกเด้อ สบายดีพี่น้องมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนู
เอาแล้ว
ได้คักบาทนี่
สิเฮ็ดเมนูอะนะ ลาบเทาเนาะพี่น้อง ของฝากจากแม่เล็กหน่อย6คนนะพี่น้อง มีลาบเทามีเท่าแล้วก็เห็ดปวกเนาะ เราย่างมาส่ง
แกงส่งกันมื้อแดงนี่แม่เฒ่าก็มากินพี่กูจ่อยแน่กูจ่อยเมื่อนอนพี่อยู่บ่
จักแล้ว
เขา เอายังได้ไปส่งบักจอนนี่
เออ
ลาบเทานี่เป็นยังเฮ้ย
ลาบเทานี่ปานใดเฮ้ยแกงเห็ด
ลาบเท่าแล้วเพื่อมันสิได้เอาคำมือ
เนี่ยกำลังสิเฮ็ดนี่จังเราค่อยไปเก็บบักแข็ง
<laughs>
เพื่อสิหนึ่งข้าวบ่ไกลบ่แล้วท่าน กันว่าอันนี้มันอยากก็ตักใส่ทีละน้อยคันว่าอยากกิน
จะอันนั้นบ่ จะมาเขาบ่
ก็มา
บ่
เฮ็ดเมนูลาบเทาเนาะพี่น้อง
เขาเย็นบ่ได้ กูบ่อยากว่าเขาสิไปอันนี้เขาภาษากูบ่มา
ของฝาก
โอ้ก็มานึ่งนำกันปานใด
ข้างเด้อ
ข้างน่ะบ่
จกข้าวเย็นเรียบร้อยเด้อเดี๋ยวสิไปเก็บมะแข็ง
อือ อืม
แข่งอยู่ชวน
แม่ให้พ่อเก็บหอยมาในติค่ะ
หอยในหั้นเด้
มันน้อยเดียวนึง
โอ้ยส่ำนั้นมันก็พอ
ปลาเท่าบักหลายนึง
เพราะว่าเลาสิมาค่ำ
โอ้ เผื่ออย่างนี้เราไปข้าวเดียว
อืม
เรามาก็พอดีแต่ท่านต้ม
ส่ำนั้นพอแล้วหอยหั้น
มีอย่างแน่เนาะท่านน่ะบอกพี่น้อง
หมากดินไม้ก็บ่มีเนาะ หมากถั่วก็บ่มี
มีเท้าแล้วก็เห็ดปวกมะเขาะยะนางแล้วก็มะเขือ
อืม
ของฝากแล้วเนาะเพราะเห็ดปวกนี่เห็ดปวกแดงบ่แม่
อืม เห็ดปวก
เฮ็ดปวกปีนี่เฮ็ดปวกเขา
ปีนะ
โอ้เห็ดปวกเขาด
รอ
ปวกเขาดอ
อ นี่เห็ดปวกเขาดอ
เฮ็ดปวกแดงมันก็แดง
มัน ก็ อันนั้นบานบ่ได้พี่น้องเราหากลับไปเก็บโรงพยาบาลนี่เราค่าเบียกนี่เราก็เลยบ่ได้ไป นี่เราก็สิมากินซุ่มแซวเนาะ
มันบ่เห็นนี่แหละเฮ้ยบัดด้วยบังเอิญเห็นก็เก็บมา
เจ้าบ่ได้เลาะให้เจ้าก็บ่เห็น
เออจะบ่ได้ดอกดอก
ลูกจะเฮ็ดมันสิทางตาล่ะ เอาออกซะแม่ บางบ้านนี้บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะใส่แง่ใส่แงนหัวเงือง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 อยู่
ใส่แล้วก็ หมู่ดึงออกซะกะสายตาเพิ่นแนมนำนี่
มื้อนี้พัดดึงออก
บัดมื้อนี้ผัดว่า แอ้บ่ให้
ป้อนเขาซะแม่ฝนตกพี่น้องฝนตก
ฝนตกเด้
มันแบบว่าครึมๆเลยเนาะผู้ประโยชน์ที่เขานี่
อยากข้าวเด้อกูก็ได้กินข้าวอยู่วัดนะ
อยู่วัดหั้นแหละกูก็ได้มาแต่วัดก็เดี๋ยวไปส่งบักจอน
เดี๋ยวไปเก็บบักแข็งก่อน ตอนนี้เฮากับ เก็บผักมาเรียบร้อยเนาะพี่น้องถั่วนี่ก็ซื้อเนาะ มะเขือนี่ก็ของแม่น้อง6คนนั่นแหละเนาะ เอามา นี่ผักก็เก็บเรียบร้อย เท่ากับบ่ทันล้างเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิล้าง เฮา <coughs> มีแกงเห็ดปวกนำเนาะพี่น้องมื้อนี้ นี่แกงเห็ดปวกพี่น้อง กินหลายคนพี่น้องมื้อนี้ ชุมนุมหลายคนอยู่ครอบครัวครูจอยนำเนาะ เดี๋ยวค่อยสิ ต้มปลาป่นเนาะต้มใบป่นแล้วก็ จีบหอย เห็ดเกียมหั่นผัก ไว้เนาะ เดี๋ยวครูจอยสิมาเฮ็ด ก็สิเตรียมทุกอย่างไว้ถ้าครูจอยกินใหม่ก็บ่มี อันนี้เฮา ต้มปลา ป่น แล้วก็ซื้อหอยมาเพิ่มเนาะพี่น้อง ใส่หอยเชอรี่ คือข้างหม้อ
แต่เชื่ออยู่วัดหรือว่าเขาไป
แกงเห็ด เมียเราว่าบ่แซ่แซ่ก็ได้ แซ่รสนะ
แต่มันปั่นหนักยากอย่าง
แล้วแต่ บ่แซ่อีแม่เราว่าบ่แซ่
แต่ก็ใช่นะ
เราว่าเท้าสะอาดอยู่แล้วบ่
สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง
ครูจอยมาแล้วพี่น้อง เฮ็ดกับครูจอยสองคนเนาะข้าวคั่ว เฮ็ดแล้วก็เป็น อันนั้นบ่มีไผทันได้มาครบ หลายคนอยู่พี่น้องมื้อนี้ แซ่บๆ หั่นหัวจิงไข่ อันน่ะน้องหั่นบ่สุกบ่อยู่เนาะพี่น้อง
บ๊อบบี้ปีใหม่
ไปนอนหน้าบ่ปีใหม่บ่อยู่
อันซุก นอนหน้า
อันสุกบ่อยู่น้อยๆหั่น ไป
ไปใส่
บ้านอันนี้แหละ
คำบอล
ไปบ้านเอื้อยแล้วเนาะบ่ฮู้สิมาทันหรือบ่
ไปส่งหัว ส่งเขาบ่
ไปส่งแล้วก็เอากุ้งไปย่างให้น้องเด็กน้อยกินนำหั้นนะ สงสัยสิมาค่ำเติบอยู่ดอก อาจสิบ่ทันอาจสิได้แบ่งให้เนาะ
แมงไว้
อาจสิได้แบ่งไว้แล้วแหละ หลายคนพี่น้องมื้อนี้ หมู่ก็สิมาจักสิมาหรือบ่ ย่อว่า
ยอบ่
ย่อว่าสิมา
โอ้อียอก็ยันบ่มายันบอกซื่อ
ตัดออก ขอถามว่าอันนั้น สิมาอีดีบ่ มันว่ามาอดีไปดีกูบ่ตัวหรอกมันว่า กูไปดี หยับมันไรเถื่อ มันคือสิบ่ตัวหรอกมั้ง มันก็อยากอยู่ เอกงก็แฮ่งอยาก บ่พบน่ะอยาก
แล้วมาแล้วบ่ไอ้ผม
บ่พบน่ะอยากกินแกงเห็ดปวก เห็นเด็กน้อยว่าอยากเห็นสู่ได้เห็ดปวกมาแล้ววะ อยากเห็ดปวกแล้วกูแล้ววะ เดี๋ยวเราก็สิมา
เฮ็ดอีจีอยู่นะเอ้ย เข้าได้กว่านี้กูเฮ็ด
บ่
ย่อมจนย่อม
กินฮะ
อืม ได้
มันหลายเฮ้ย
ป่นมันก็ได้กับปู หัวหอยอีหยัง
โอ้ยมีกระปูแห้งแสบเนาะ
มันหอมกับปูมันแซ่บๆเลย
มีกระปูน่ะได้แห้งแสบลาบเท่านี่
อืม หาเข้ากับปูกับกบเด้อแม่มันแซ่บ
แนวแสบโดดแหละ คัน บ่มีกระปูนี่มันบ่แสบปานใดเนาะมันเป็นแบบจืดๆป่นกระปู ตอนนี้ก็
หมูป่น
หั่นแล้วเลยพี่น้องป่น อันนี้เราป่นเนาะป่นก่อนป่นปลา นี่เครื่องเราก็มี หัวไข่มะเขือมะแข้ง ถั่วผักหอมหัวหอย
เสียดายแต่ว่ามีอันน่ะ
แล้วก็เท้า
มันบ่ดินใหม่
เสียดายบ่มีบักดินใหม่เนาะ พี่น้อง
พอว่าน้ำแล้ว
ถามเอาเท้าใส่ก่อนวะ
เนาะ เอาทอดใส่ก่อนเด้อเอาเครื่องปรุง
เครื่องปรุงใส่ก่อน
เครื่องปรุงใส่ก่อน
แซ่บๆเด้อพี่น้องมาเด้อ ทางอเมริกาจงสิคิดฮอดเนาะแล้วก็ฝั่งไทยแล้วก็คนอยู่ต่างประเทศอยู่ไทยอยู่หยัง
หมดแล้ว
อีสานบ้านเฮาเนาะเคยกินคือลาวเฮานี่ล่ะ แซ่บๆพี่น้องลาบเทา
เครื่องเต็ม
เครื่องครบนี่ ฝีมือครูจอย แกงเห็ดปวกเคยแกงแล้วเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งดูกันเลย
ซีมันเอาบวงมาซีม กลาง
เข้มแล้ว
มันใส่เกลือพอดีแล้วน้ำตาลปลาแดก
มันเข้มขอใส่ไปแหลกลาย
เข้มปลาแดกแซ่บ
เมียเราว่าใส่ไปแหลกลายๆไปเลย
พอดีไข่ฮ้อนเลย
บ่ได้หั่นน้องพริกดิบเนาะ
มีบ่ล่ะ
มี
ช่วยเอามาช่วย
เดี๋ยวสิหั่นน้องพริกดิบเนาะพี่น้องที่เหลือก็เอาข้าวลง เจอกันอยู่หมองกินเลยโอ้เหมือแท้แม่บ่เห็น
มันเหมือปิดไฟตัวนั้น มิ่งใหม่
เออมีไฟตัวนี้แค่แน่
นี่นะไอ้นี่เป็นนั่ง โตกลาง จังซี่จังแม่น
นี่ก็
อยากได้เนี่ย
แกงเนาะพี่น้อง แกงเห็ดปวก
เขาจะสีลูก
นี่พี่น้อง ซีมือข่อยเนาะแกงเห็ดปวก ตัวนี้ซีมือจอย
น้ำกันน้ำกัน
เฮ้ยคนใหญ่
จะเป็นคนปรุง
ปรุงมาเดียวแล้วปรุงเธอเดียวอีก
คนใหญ่
เฮาถวยมาหน่อยโพดลืมเห็ดปวก
นี่ตักหนึ่งสาม
กันแหละ
ตักเข้าสามตักสาม
ตักอันนั้นซ้ำฉันเนาะ นี่หลายคนพี่น้อง นี่เบ้าพรมแล้วก็ ตะกง
แม่
น้องๆแม่น้ำตาลเนาะแม่ของน้ำตาล
น้องน้ำตาล
แม่น้ำตาลสเต็ม
มี FC เหม็นว่า ให้ใส่ปานใหญ่มากคือน้ำตาล น้ำตาลฉลาดมากๆเขาว่า FC วะ น้ำตาลน่ารักมากเลย FC เหม็น น้องน้ำตาลใหญ่อยู่ไทยเนาะพี่น้อง
อยู่ไทยสลัด
เรียนอยู่ไทยแล้วก็ คนเกิดอยู่ไทยนี่ชิฉลาดเว้ยทุกคน
แต่ว่าไปไทยเกิดเดี๋ยวก็ไป
เกิดอยู่เกิดแล้วก็ไปไทยเนาะไปอยู่ไทยเลยเรียนอยู่ไทยเลย
เอาวะ
ก็สิฉลาดกว่าคนบ้านเฮาแน่หลายเติบ
เดี๋ยวเป็นชกมา
หูขวบหันนะ
เอาหน้าเอาเดี๋ยวน้ำให้พ่อมึง
ใช้ป่านก็นอนนะ พี่น้อง รับ
คนกิน
อีหยังตัวนี้เอาไว้
โตใส่บักพริกดิบ
นี่
ใส่ซอยนะ
เอาไปเบื้องนะ
บ่ต้องหากระโตกหรอกใส่มันจะสีโล
แกงเห็ดปวก
อันนี้มันก็สะอาดอยู่เฮ้ย ยุคใช้น้ำตาล
พี่ข้องน้ำตาล เอาน้องนิ้วไปเบื้องนั้นสัน
มันบ่ได้กินไปได้ดอก
เอาเบื้องนะ เอาไปเบื้องนั้น
ไปกิน
นิ้วอย่าเฮ็ดน้องสิตื่น
เอา
เด็ดน้องสิตื่นเลย
เดี๋ยวว่าพี่ดู
ไป
ไปอีกนี่เจ๊เขานี่
พวก
มีเบิด
เรื่อยพี่
เดี๋ยวเขามาจ้อนเขามาหากันสิ
เข้าไป
จะเบิดกันใกล้กัน
เออจังซี่
เต็มกินเนี่ย
เออพอดี
คอยแบบ
บ่วงพ่ออยู่บ่
บ่วงเด้ของ
จำนี่ก็ได้
เรียนน้ำไอ้วานมาอีกมีครบกัน
ตัวนี้เอาออกเอาใจบ่วง
อันนี้มาป้อนนิ้ว
หมูพลอยเอาบ่
นี่เอา
หมูคอยไปเอาที่
นั่นนั่งไหน
อยากแกงเห็ดนี่แหละ
นิ้วแม่ป้อนเขามา
นิ้วไป
ก้นได้นะ
ไปไป
มาอยากเข่าแห้งอะไรเหรอ
พี่น้อง
ขยับมาทางนี้
มาดูมา
แล้วเขามาซะน้ำตาล
เห็นแจงอยู่
มานั่งสิ
เห็นอยู่อยากเมิดจนแน่
นิ้วนิ้วแม่ป้อนนิ้วเว้ย
ฝนตกพี่น้อง ยายใจปาน ใจปานนอนเลย นอนไหนจักหน่อยก็ตื่นนะนี่พี่น้อง
อยากแกงเห็ดบัว
จะกินเป็นอยู่บ่ล่ะ
ผู้บ่วงกันอยู่
กินว่าหะคนไทยนี่สิกินลาบเท่าบ่เป็นนะ
กินเป็นบ่ลูก
มันเป็นเหรอ
เป็นบ่
กินเป็นอยู่บ่
กินบ่เป็นทางกินบ่เป็นเพิ่นบ่
บ่กินบ่เป็น
ไม่ไปเอาหา
ทางสแตมกินบ่เป็น
คนไทย
มีบ่เพชรคือกัน
ไทยอีสาน
เออนี่แม่
นี่ยังนี่ลูก
มานี่รถเรานั่งเอาบ่วงเสิร์ฟนี่
ที่มึง จ
ผักเบิด
ำกิน เจ้าก็คือกินป่นนั่นแหละล่ะเจ้าเคยกินป่นอยู่บ่ เออนั่นแหละคือป่นนั่นแหละ
ดีที่ลูก
ยำดีๆแซ่บบ่
บอกคุณนายยุโปให้ในลูกแซ่บบ่
แซ่บอยู่บ่เว้าความจริง
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บอร่อยไหม
น้องนิ้วนี่กินเป็นน้องนิ้วนี่
บ้านก็เมียทางนี้
กินเป็นว่าน้องนิ้วน้องนิ้วบ่ต้องห่วง
บ่ถึงจ้ะ
อันนี้ว่าที่อยู่
การหนังบ่มี
แซ่บ
สแตมนี่กินบ่เป็น
กินเป็นบ่ลูก
แกงเห็ดปวกจะกินเป็นบ่ล่ะ กินเป็น เดือบ
ย่อบัดมาบ่มา
ยอว่าสิมาปานำ
พระเสีย
มันตัวอียอค่ะ
บ่มาบ่ครอบครัวเลยเนี่ย
เออเอา
บ่หามา มึงว่ากูสิไปลูกของไปลูกบ่
เห็นหนังมาเนาะ
ขึ้นนี่มาเนาะกูตามมาอยู่กูพ่อแม่อยู่หน้าเพิ่น
มากินหมู
คนก็สิตกพี่น้อง
อ๋อ
บ่เฮิงดอก
บ่เฮิงดอกเดียวจังหน่อย
มันเติบ มื้ออื่นเฮ็ดข้าวปุ้น
ไม่เลย
มื้ออื่นบ่ มื้ออื่นเริ่มฮือ
อื่น
บ่ เฮาบ่ได้ไปหาหน่อไม้เลย
อื่นคนแรก
คือว่ามันน่ะนะตู่หอยบ่ได้เอา
เขาไปซื้อของเลยเขา
ไผสิไปตลาด
ท่านได้แล้วบ่นี่
แม่บ่ทันจะมุก
ตอนแรกบ่
2 3 3 4 โมง
หาเห็ดซอย
เดี๋ยวสิเฮ็ดในสวนเฮ้ยแอมเซ่ครับ
มันเข้มซี่วะ
เนาะ
มันบ่ได้ไป
ฮะ
แล้วแล้วพี่น้อง
อิ่มเบิดยังมายัง
ลูกแล้วว่า
แซ่บหลาย
แบบ
หัวนี่บ่คือน้อยหนึงหัวนี่
บ่คือแต่หัวหันน้อยหนึ่งมันหัวเองมันสูงมันบ่เปิบักกอบมัน
ในหมอก็เบิด แกงเห็ดปวกนี่เอาไว้ให้น้อง
สูจำหัวบักสู
โอ้ย
จำหัวบักพกบักกอบ
โอ้ยกลับไปกินข้าวกินน้ำแล้วก่อนลูกเอ้ย
สายป่านตื่นละ
เอาตายตายตายน้องสิหายอีกได้นี่
โอ้ย
โมเมนเด้น้ำตาลอีกเจ็บปวดโอ้ยน้องไปทำพี่ได้ยังไงบ้า
มึงน้อยคือไปโกะอยู่วะ
คู่ภาษาไทยอ่ะคู่ตัวนี้จะเป็นคู่ภาษาไทยอ่ะ เบ้าภาษาแจ๊บเออ
อ๋อภาษาไทยน้ำปานแน่ว่า
เจ๋งเนาะ
อืม
ว่า
เห็นอยู่หรอก
ภาษาไทยชวนน้องบอกภาษาไทยด้วย
เดี๋ยวป๊าป๊าจะพา
มันว่าอยากว่าเพิ่งเกิดเนี่ยเขินอยู่แล้ว
น้องตามหาพ่อนะ
เออ
อืม
เดี๋ยวอุ้มน้องตามหาพ่อเนาะ
เออ
เออ
ไปไหมตาลพาน้องไปหาพ่อไหม
ตามหาพ่อเนาะ
พ่อเขาคือคนไทยนั่นน่ะ
พ่อเขาอยู่กรุงเทพ
อยู่ไหน
เอ้าเขาอยู่ไทยสิ
อยู่ประเทศไทยน้ำตาลก็อุ้มน้องตามหาพ่อ
เออ
ประเทศไทย
อ่ะฮะ
โอ้ยน้อยมันอุ้มน้องโอ้ยเจ้าเจ้า
เออ
พ่อน้องไทย
เออ
ชื่ออะไรถามแม่เขาเลย
เออ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ถาม
พ่อเขาเป็นคนไทย
พ่อเขาถามชื่อพ่อเขาชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่อพ่อคนไหน
ถาม
พ่อ อาถามที่ล่ะ
หนูก็ถามที่ลูกหนูจะได้อุ้มหา
ถาม อืม
เร็วไปถาม
กินก่อน
ตามหาพ่อน้องสายป่านนะสิ
บอกไม่จะนี่ไร
ใครเป็นพ่อน้องสายป่านไว้สิ
ขอเธอได้เอาเรื่องละปานเนาะ
กำมือคนนี้ค่ะ
บอกไม่จะนี่ไร
ไอ้บ้าน
น้ำตาล
พ่อจังเลย
อุ้ย
อืม
หยัง
เหี่ยว
เป็นเหี่ยวแล้วค่ะ
เหี่ยวอะไรกระจันคน
พี่น้ำตาล
พี่น้ำตาล
ต้องมาที่
หนัก พาน้องไปตามหาพ่อเลย
พาน้องตามหาพ่อจะอุ้มได้บ่ได้บ่ ทำไม
อมเนาะ
อุ้มน้องไม่ได้เหรอ
ตัวใหญ่
จะอุ้มตามหาพ่อได้ยังไง
ตื่นแล้วพี่น้องตื่น ไอ้นิว น้องน้ำตาล
ตัวเอียง
สดกินมันเบิดได้แกงเห็ดโอ้ยยังได้อยู่เนาะ
เรียก
มาเดี๋ยวสิสดนี่
ดึกเฮา
ไปจัดการ บ่ได้
ไม่
บ่ต้องย่านว่ามันสิบ่เบิด
พวกเจ้าโจกินหัวกระดึกเบิด
หวังนี้เด้ม
จะได้ของเนาะบัด
อืมแนวแสบ
สายปลาหายแล้ว